สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 22 เตะกัน 2 คู่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเสมอกับบอร์นมัธไป 1-1 เกมนี้เนี่ยทีมเยือนนำไปก่อนจากโดมินิกโซลันกี้ก่อนที่เจ้าบ้านมาตีเสมอได้จากจุดโทษของเจมส์วอร์ดพราวส์ ส่วนอีกคู่หนึ่งวูฟแพ้ให้กับแมนยูไนเต็ดไป 3-4 ฮะเกมนี้ทีมเยือนแมนยูได้ประตูจากแรดฟอร์ดฮอยลุนแม็กทอมและก็คอบบี้ไมนูนะส่วนวูฟได้ประตูจากปาโบซาลาเบียซัดจุดโทษครับอีก 2 ลูกมาจากแม็กซ์คิวแมนกับเปโดเนโต ไปดูกันที่ตารางคะแนนของทั้ง 4 ทีมนะฮะเวสต์แฮมตอนนี้อยู่ที่ 6 มี 36 แมนยูขยับมาอยู่ที่ 7 มี 35 วูฟอยู่อันดับที่ 11 มี 29 ส่วนบอร์นมัธอยู่อันดับที่ 12 มี 26 คะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นฮาแลนด์กับซาร่าที่ซัดไป 14 ประตู มาดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปนะฮะเกมที่ 23 แล้ววันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นี้มีเตะ 5 คู่ เอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอสเปอร์ไบรตันพบคริสตัลพาเลซเบอร์ลี่เจอกับฟูลแลมนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอลูตันทาวน์แล้วก็เชฟยูเจอกับแอสตันวิลล่าวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์มี 4 คู่บอร์นมัธเปิดบ้านเจอฟอเรสต์เชลซีพบวูฟแมนยูเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมคู่บิ๊กแมตช์ครับอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ ข้ามไปที่ฝั่งสเปนนะเมื่อคืนนี้มีลาลิก้าสเปนนัดตกค้างก็ปรากฏว่าเกตาเฟ่แพ้ให้กับเรอัลมาดริดไป 0-2 ทีมเยือนได้ประตูจากโฮเซลูเหมา 2 ทำให้สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เรอัลมาดริดกลับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงที่ 57 คะแนนทิ้งอันดับ 2 กิโรนาไป 2 แต้ม ส่วนเกตาเฟ่ยังอยู่อันดับที่ 10 มี 29 คะแนนเหมือนเดิม เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 23 ของลาลิก้านะคืนวันศุกร์นี้เลยก็จะมีบิลบาวเปิดบ้านเจอกับมายอร์กาวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์มี 4 คู่บาเลนเซียเปิดบ้านเจออัลเมเรียกานาดาพบลาสพาลมัสอาลาเบสเจอบาร์เซโลนาแล้วก็คิโรนาพบกับเรอัลโซซิดัด วันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์มีบีริวเจอกับกาดิสโอซาซูนาพบเซลตาบีโกเบติสเจอเกตาเฟ่แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์เรอัลมาดริดเจอกับแอตมาดริดฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ระหว่างราโยบาเยกาโนพบกับทางเซบียา